แอนนาเป็นไงบ้างกลับมาถึงบ้านเราแล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตลอดทางเลยเพราะว่าไม่ได้มาอยู่ไทยประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าจะมีคนมารอต้อนรับเยอะมากก็เลยตื่นเต้นเป็นธรรมดาค่ะ แต่วันนี้ก็พอมาถึงแล้วก็มีความสุขมากเพราะว่าทุกคนก็รอต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
ความรู้สึกหลังจาก landing เมื่อกี้เลยเป็นยังไงคะพอเหยียบแผ่น
เหยียบแผ่นดิน
บ้านเรา
อยู่นี่ละโหรีบเข้าห้องน้ำแล้วคุณพี่ทำผม <laughs> แต่ว่าสนุกแต่ว่าสนุกทุกอย่างก็คือขึ้นเครื่องมาตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ happy ค่ะ happy
คาดคิดไหมครับที่ว่าแบบแฟนๆนางงามจะมาแห่ต้อนรับเยอะกว่าตอนที่เราไปอีก
ไม่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ดีใจมากค่ะ ก็ถือว่าผลงานที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะผิดคาดผิดหวังกันไปบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยๆทุกคนก็เห็นว่าแอนนาเต็มที่แล้วก็มารอต้อนรับขนาดนี้แอนนาก็ชื่นใจมากๆค่ะ
จริงๆรับรู้ไหมคะว่ากำลังใจที่ประเทศไทยเยอะมากๆเลย
รู้รู้ค่ะ รู้มาตลอด รู้มาตลอดเลยค่ะ
ส่งตลอด
ใช่ค่ะ
เอาได้อ่านอ่าน
ทุกคนส่งกำลังใจมาตลอด
feedback ยังไงบ้าง
อ่านค่ะ โดยเฉพาะวันสุดท้ายเนอะทุกคนก็เสียใจไปพร้อมกันร้องไห้ไปพร้อมกันค่ะ ก็ตอนนี้แอนนาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมกัน แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาพร้อมกันค่ะ
อยากย้อนถามตอนวินาทีแบบว่าคนสุดท้ายรอเหลือที่สุดท้ายแล้ว
ประกาศ
ตอนนั้นน้องแอนนาคิดอะไรอยู่ยังไงบ้าง
อึนมาก <laughs> ฉันงงมากตอนนั้น
หูดับไหมหูดับไหม
หูดับมาก พอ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 กับตอนจับมือเลยอึนมากค่ะ แต่ว่าก็นะคะผลไปตามนั้น ทุกคนก็ผู้หญิงทุกคนที่ไปประกวดทุกคนมีความสามารถหมด แต่ว่าอย่างที่บอกตำแหน่งมันมีแค่ สิบหก ตำแหน่ง ห้า ตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่งเดียวค่ะอืม
แอนนาครับความรู้สึกแรกตอนนั้นที่แบบพอพอเราไม่เข้าสิบหกมันมันแบบมันแป้วไหมมันนิดนึงไหม
มันไม่ถึงแป้วหรอกมันแค่อึนเฉยๆค่ะ ใช่แล้วพอไปหลังเวทีก็เลยแบบอ้าว อันนี้ฉันไม่ได้เข้าเนี่ย
อ่ะแต่เราได้รับรางวัลนะเออ
ใช่แต่ได้รับรางวัลค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆแล้วกันเป็นรางวัล Impact Way ค่ะ ก็จะได้รับนำเงินเนี่ยไปสนับสนุนสิ่งดีๆต่อไปค่ะโครงการดีๆต่อไป
เออหลังเวทีนั่นคือเราเราควบคุมสติอารมณ์ไงเพราะเราก็ต้องขึ้นมา
ถึงตำแหน่งเว
ควบคุมใช่โหยากมากค่ะ
มาร่วมโชว์ต่อ
นึกว่าเรียน acting อยู่นึกว่าแบบ อกหัก
มี
นะคะ
มีคนเห็นแอนนาแอบแบบ ร้องมี
แอบน้ำตาคลอน้ำตาคลอนิดนึง
เออใช่นิดนึง โอ๊ย ใช่ค่ะใครอยากแค่นาแสดงละครนะเก่งมากนะคะ acting <laughs> ไม่เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นแอนนาพยายามด้วยแหละเราเราอกหักเนอะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามสถานการณ์ต่อไป
อืม
เราก็ต้องเข้มแข็งให้มากที่สุดให้โชว์มัน The show must go on ค่ะ ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุด
หลังเวทีได้คุยกับเพื่อนนางงามประเทศไหนบ้างไหมคะลูก
คุยคุยก็ คุยเกือบทุกประเทศเลยค่ะ ทุกคนก็เข้ามากอดกัน ทุกคนก็มันทุกคนเราคาดหวังเนอะพอเราผิดหวังทุกคนก็เสียใจมันธรรมดาเรากอดกันให้กำลังใจกันปกติ
มีมีเหรอ
อย่าง
ค่ะอืม
อย่างเพื่อนบ้านอาเซียนเรา
ประกวดจบแล้วมีความประทับใจอะไรกับเวทีการประกวดครั้งนี้
โหประทับใจตั้งแต่วันแรกเลยเรา โหมัน หาได้ที่ไหนอะการที่เราจะได้เจอผู้หญิงที่แบบเก่งๆแบบหลายประเทศทั่วโลกรวมกันใช่ไปสี่ประเทศทั่วโลกรวมกันเราประทับใจทุก ๆ กิจกรรม ทุกการที่ที่ได้คุยกันเหมือนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ กับการประกวด Miss Universe ค่ะ
มีเพื่อนคนไหนช็อกเป็นพิเศษไหมเขามาทักเราแบบว่าเฮ้ยทำไม
ทำไมเธอ
หลุดหลุดจาก
ไม่ก็
ถึงหลุดเออ
สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
ช็อกเยอะ
ช็อกช็อกเยอะอยู่แอนนาก็ช็อกเหมือนกันเพื่อหลาย
เออ
ๆ ประเทศก็ควรที่จะได้เข้า สิบหก เหมือนกันค่ะ ใช
อย่างอาเซี่ยนเรามีได้คุยกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเราไหมคะอย่างฟิลิปปินส์เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีมีคุยค่ะ มีมีมีคุยทุกคนเลยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
อย่างน้อยก็ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แล้วทุกคนเลย ทุกประเทศในอาเซียนเลยค่ะ
หลายคนพูดถึงชุดราตรีของแอนนาเยอะมากๆค่ะ
อืม
สวยไหม
เออ
อ่
สวย
อยากจะบอกอะไรตรงนี้แรงบันดาลใจยังไงบ้าง
า
ค่ะก็แรงบันดาลใจมาจากอย่างที่เราบอกกันอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าฝากระป๋องเราปกติเราไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่เราก็จะทิ้งทิ้งขว้างไปเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามองดีๆเนี่ยทุกอย่างมันมีมูลค่าของมันหมด อยู่ที่ว่าเราจะเอามาประดิษฐ์หรือว่าดีไซน์ยังไงค่ะ ก็เหมือนกับตัวแอนนาหรือว่าหลาย ๆ คนเลยอย่าคิดว่าตัวเองด้อยค่านะคะ บางครั้งถ้าเรารู้จักเขาเรียกว่าอะไรอะรู้จักเอ่อที่ของมันละกันที่ถูกที่ดีของมันแล้วก็เอามาประดิษฐ์ประดอยหน่อยๆ
ครับ
ก็จะเป็นของที่ล้ำค่าขึ้นมาเองค่ะ
แล้วแล้วเป็นเพราะกระแสชุดนี้ดีมากๆในทั่วโลกหรือเปล่าคะทำให้น้องแอนนาตัดสินใจใส่ชุดนี้ขึ้น final
ถึงชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง
ไม่ก็ก็ใช่ด้วยที่จริงคิดกันมาแล้วด้วยค่ะ
เราเราคิดกันไว้ก่อน
ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนได้จดจำแล้วก็อยากที่จะเอา message นั้นให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบเออไม่ว่าเราจะเกิดมาที่ไหนเนอะเราก็สามารถขึ้นมาเป็นแบบเดินตามความฝันได้ขึ้นมาสง่างามได้ค่ะ
ชุดที่เตรียมไปใส่ครบยังครับแอนนา
ยังไม่ครบเลย โกรธมาก
มันมี
ยังเหลืออีกเหลือเยอะไหม
มันมีชุดราตรีที่หลุดออกมาที่เป็นชุดเหมือนลายเสือของเราอ่ะ
เยอะมาก อ่าสวยไหมสวยนะสวยเหมือนกัน
อันนั้นคือไม่ได้จะใส่ตอนไหนยังไง
มีมีโอกาสมีโอกาสได้ใส่อยู่แล้วต้องเป็นงานใหญ่
เดี๋ยวมีงานสำคัญเยอะ
ๆอยู่แล้วใช่ค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นดีไซเนอร์ทุกคนเต็มที่มากแอนนาก็อยากจะเก็บไว้ใส่ในงานที่สำคัญเหมือนกัน
เออถึงไม่ได้ตำแหน่งแต่ตำนานก็อยู่ตลอดไปตกเป็นขวัญใจสื่ออเมริกาด้วยแอนนารู้สึกยังไงบ้าง
ตำแหน่งไม่นานใช่โอ้ ดีใจมากอย่างน้อยก็ทุกคนได้เห็นถึงความพยายามของเราค่ะ ได้เห็น story เรื่องราวของเราอย่างน้อยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้เยอะมากเลยก็ดีใจมากๆค่ะ
แอนนาเห็นไหมครับที่สื่อหลาย ๆ ที่เอาไปลงสื่อต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
เห็นดีใจมาก ทุกคนภูมิใจไหมคะเราภูมิใจมากค่ะ <laughs> ภูมิใจมากค่ะเห็นเห็นค่ะ
ใจค่ะ ใจ
อืมครับแอนนาครับเป้าหมายหลังจากนี้
อืม
เป้าหมายหลังจากนี้ก็ โหยากเลยอะเป้าหมายหลังจากเนี้ย <laughs> ใช่
ยังเก๋เหรอลูกหรือ
ถามถาม
ก็คง
ยังไง
ถามแม่ปุ้ยหรือยังว่ามีคิวงานรอแล้ว
ทำงานไปก่อน
เออ
หรือยัง
มีมีมีค่ะเป้าหมายหลังจากนี้ก็คือทำงานทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่มากที่สุดแล้วก็
เดี๋ยวเราต้องกลับไปอเมริกาอีกสองรอบ
ใช่ใช่
เอออันนี้เห็นแม่
ไป
มี
เห็นแม่ปุ้ยออกว่า
เห็นแม่บอกไปทำอะไร
เห็นเห็นแม่เห็นแม่ว่า
จะมีพรีเซนเตอร์ต่าง
จะมีไปอเมริกาอีก
เออ
ใช่ค่ะ
ประเทศด้วย
ที่อเมริกา
มันคือยังไงเปิดเผยได้ไหมลูก
ค่ะ
เปิดเผยได้ไหม
เปิดเผยได้ไหม
มีที่ที่ยี่ห้อรถยนต์ใช่ไหมคะ
ก็มีเดี๋ยวจะมี <coughs> มีมีรถยนต์นะคะ
ยี่ห้อหนึ่ง
เอ่อหนึ่งยี่ห้อแล้วก็ <coughs> มีเอ่อต้องไปงานใหญ่ของทททแล้ว
แม่แม่เชิญเลยแม่แม่
ใช่เป็นสงกรานต์
ก็ชาวมินนิโซตานะคะ ซึ่งก็จะมี Senator สว แล้วก็เอ่อนายกเทศมนตรีของเมืองซิโนตาที่จะจัดเทศกาลใหญ่ก็คือสงกรานต์
ใช่ค่ะก็
อันนี้เป็นโมเมนตัมจากชุดเลยค่ะ
อ่า
อืมถือว่าสร้าง Impact
เราก็อดสัตว์น้ำน้องแอนนาเลยสิ
สงกรานต์ก็คือเราจะไปอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ
ไม่
ใช่ค่ะสงกรานต์อาจจะเอ่อที่เขาแจ้งมานะคะ
แม่
เป็นพฤษภา เพราะว่าเมษาที่มินนิโซตาเนี่ย บางทีต้องสาดหิมะ
ใช่ มันเย็นเกินไปค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเย็นเกินค่ะ
เห็นแอนนาแบบได้รางวัลแล้วก็ได้เงินรางวัลด้วยเห็นว่าเป้าหมายจะเอาเงินรางวัลไปสานต่อกับโครงการ
ใช่ค่ะ ก็มีหลายโครงการเลยที่นามองไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Saturday School ค่ะ โครงการเกี่ยวกับการศึกษา หรือว่าเครือข่ายซอโซอาสาที่แอนนามีโอกาสได้ไปหาน้องๆ ตั้งแต่ก่อนประกวด Miss Universe Thailand เลย ก็น้องๆทุกคนก็ รอการแบ่งปันนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือทุกๆโครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา แล้วก็ปัญหาสังคมด้วยค่ะอืม
แอนนา
ใช่ค่ะ
แอนนามองตัวเองยังไงในการไปประกวดครั้งนี้ครับแบบ
โอ้แอนนาสนุกมาก สนุกมากๆนะคะ รู้สึกว่าทุกวันที่เก็บตัวเราสนุกกับการที่ต้องตื่นมาตีสี่แต่งหน้าทำผม รู้สึกกับการที่จะต้องถ่ายมุมจักรวาลนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะ
หน้าผมเปลี่ยนทุกวันเลย
ใช่เราแอนนาสนุกมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าอย่างที่เคยพูดไปแล้วตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยนะคะว่า คือการประกวดครั้งนี้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไง แต่แอนนาจะทำให้เต็มที่เสียใจแต่ไม่จะเสียแต่แต่จะไม่เสียดายเลย ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริง
เรากลับมาตั้งคำถามตัวเองไหมแอนนาหลังจากที่มันทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วอะ
ๆไม่ คำถามนะคะ คือมีไหมมันก็มีบ้างว่าแบบเราพลาดตรงไหนแต่แต่สำหรับแอนนาแอนนาคิดว่าที่ผ่านมาแอนนาเต็มที่จริงๆ
ว่าเราพลาดตรงไหน
อืม
เรามีความสุขว่าแบบทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ เราเรารู้สึกเรามีความสุข เรารู้สึกเรา happy เรารู้สึกประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะการเดินเต้นออกมาจากรถ เรารู้สึกว่าเรา entertain ทุกคนได้ เออ มันก็ประสบความสำเร็จในส่วนของเราแล้วค่ะ
อยากให้แอนนาเล่าบรรยากาศห้องดำเพราะหลายคนจะไม่รู้บาง
เออ ห้อง
อ่าห้อง
คนคิดว่า
ดำเกิด
ดำนะคะ
ไบโอไม่ดีหรือเปล่า
อะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าตอนนี้
อืม
อ่า
แบบมีคนแบบผู้รู้หลายคน
สำหรับหูแอนนาตอนออกมาจากห้องดำคือแอนนากอดล่ามกอดทุกคนเลยนะคะ เพราะแอนนาไม่ได้เสียใจที่กอดนะ แต่แอนนาดีใจที่แอนนาทำออกมาได้ดี
อืม
อันนี้คือส่วนตัวของแอนนา แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคนเรามันมีรสนิยมแล้วก็คะแนนตัดสินไม่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแอนนาแอนนาเต็มที่จริงๆ
เขาเขาถามอะไรแอนนาบ้าง
แล้ววันนั้นกรรมการเขาดูสนใจในตัวเราแค่ไหน
ถามเยอะสุด
สนใจสนใจมากถามเยอะถามเยอะมากค่ะ เพราะว่า คือทุกคนจะมีเวลา สี่ นาทีเหมือนกันนะคะสองรอบก็แอนนาพยายามตอบให้ตรงประเด็นมากที่สุด แล้วก็ทุกอย่างที่ถามมาก็จะเป็นถามใน bio หมดเลยค่ะ เออเขาจะถามในเรื่องของการดำเนินชีวิตในวัด คติที่ได้จากการอยู่วัดแล้วก็เรื่องของแคมเปญเรื่องของดอกบัว
อืม
เรื่องของ แอนนา the Tiger มาได้ยังไงมิสกาเบตเป็นยังไงคือคำถามเยอะมากนะคะ
มาจาก มาจากแคมเปญหมดเลย
พยายาม manage เวลาได้ดีมากสำหรับตัวแอนนา แล้วก็เรากับล่ามมีการฝึกซ้อมกันนิดหน่อยก่อนเข้าห้องก็
ค่ะ
เออ
ทำงานกันแบบได้แบบ work มากเลย
ในส่วนของภาคของการที่มันเป็นเราไประดับจักรวาลเนี่ยกรรมการเขามีถามเราในส่วนของระดับ worldwide บ้างไหมแอนนาหรือว่าถามเฉพาะ bio เราอย่างเดียว
ตอน ห้อง ห้องดำจะเป็นถามการ bio อย่างเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะ ห้องดำจะ bio อย่างเดียวเลย
แสดงว่าก็ไม่เสียใจสัก moment เลยเนาะ
ไม่เลย มีแค่ moment นั่นแหละที่เสียใจใช่ แต่ว่ารู้สึกฟื้นตัวเร็วมาก เพราะว่ามันมีอะไรให้น่าจดจำมากกว่านั้น
อะไรทำให้แอนนาฟื้นตัวจากความเสียใจ
Move on เร็วมาก
อย่างที่บอกค่ะว่าประมาณ
เร็วมาก
สิบ กว่าวันที่เก็บตัวไปมีความสุขทุกวัน แม้ว่าเนยจะเสียใจ แต่ว่าแอนนามีความสุขทุกวัน มันมีเรื่อง moment ที่มันให้ย้อนกลับไปคิดแล้วเรายิ้มตามไปกับมันนะคะ
อืม
ใช่มากกว่านั้นมันก็เลยฟื้นตัวได้เร็ว
แอนนามีมีเก็งคำตอบบ้างไหมถ้าสมมติว่าณวันนั้นเราได้เราได้เข้าไปตอบคำถามรอบ
เราได้เข้าไปตอบคำถาม
อ๋ออันนั้นหูอื้อแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้เก็งอะไรเลยค่ะตอนนั้น
สุดท้ายเงี้ย อ๋อ
ตอนนั้นไม่ได้เก็งอะไรแต่ว่า เออที่คิดไว้ก็คือถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ไปตอบคำถามก็คงจะตอบคำถามได้ดีที่สุดเพราะว่าแอนนาก็ติว
train กับดรต้อมเยอะ
ใช่ train แบบนาทีสุดท้ายจริงๆ train เดิน train ตอบคำถามนาทีสุดท้ายเพราะว่าอยากทำให้เต็มที่จริง ๆ ค่ะ
อย่างตอน
การประกวดครั้งนี้มันให้อะไรกับเราบ้าง
โอ้ประสบการณ์ยิ่งใหญ่มากเลยอะแอนนารู้สึกแอนนาโตขึ้นมากนะคะ ไม่ใช่แค่การที่ได้ไปอยู่ในในในการเก็บตัว แต่ว่าแอนนาโตขึ้นตั้งแต่ได้รับมงกุฎ Miss Universe Thailand นะคะ ได้เจอเหตุการณ์ดราม่ามากมายนะคะ หรือแม้แต่การได้ไปทำงานในวงการเราทำงานได้เก่งขึ้น
อืม
เรามี mental health ที่ดีขึ้น เราเจอผู้ใหญ่หลายท่านที่น่าเคารพมากขึ้น สอนให้เราได้โตขึ้นก็ โอ้โห เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในชีวิตเลยค่ะ
มีสงครามนางงามมีใครเล่นเกมใส่นาไหมคะ
ไม่มี
อ
เหมือน
อย่าง
่า
แม่เล่นอยู่ดีตุ๊กตาวูดู
อย่าง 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 top ห้าที่เข้าไปแอนนา
โอ้ย
อยากเชียร์ใครเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
หนูล้อเล่น โอ้ทุกเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเหรอคะหูยจริงๆทุกคนสามารถที่จะได้รับมงกุฎคือคือมันเกินคาดมากจริงๆนะคะ แต่แอนนาก็เชียร์เชียร์ทุกคนเลยก็คือ top ห้าหรือว่า top สิบหกที่เข้าไปทุกคนมีความสามารถหมดเลยค่ะใช่
อยู่อยู่อเมริกามีมูก่อนขึ้น
ฮะ
มีมูก่อนขึ้นไหมคะอยู่ที่โน่น
มีมูก่อนขึ้นเวทีไหม
สุดๆดูดิอย่าพูดค่ะ
สวดมนต์ใช่ไหม
ใช่สวดมนต์ไม่เป็นไรค่ะผ่านไปแล้วค่ะ
แอนนากลับมาถึงไทยแล้วอยากทำอะไรมากที่สุดครับ
กลับมาถึงไทยแล้วแอนนาล่ะค่ะ <laughs> อยากไปหาคุณพ่อคุณแม่ แต่นอกจากนั้นแอนนาอยากไปท่าช้าง <laughs>
จริงเหรอ
จริง
ไปจอยเหรอลูก
ไปปลดปล่อย joy ๆค่ะ เราเราเครียดมาเยอะแล้วทุกคนเรา
พร้อมเลยเริ่มเลย
เออ
เราผ่านใช่เราผ่าน
เริ่มเลย
เริ่มเลยชวนด้วย
ประสบการณ์นี้มาเยอะแล้ว
เริ่มเลยคืนนี้เลย
เริ่มเลยเหรอ
ท่าช้างค่ะฮะ
คืนนี้เลย
แม่ให้ลูกไปพักผ่อนบ้างอะ
ถ้าพี่กระเทยเจอที่แอนนาที่ท่าช้างเอาไงคะ
มาค่ะมาเต้นด้วยกันนะคะปลดปล่อยปลดปล่อย
ติดใจไปนิวออร์ลีนแล้วติดใจ
ใช่ เราเจอเรื่องแบบกดดันเรื่องเครียดมาเยอะแล้ว แล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็สิ้นสุดกับเส้นทาง
ครับ
Universe แล้วค่ะ ก็ถือเวลาได้ปลดปล่อย แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่อื่น
ภาษาว่ะ
ๆ ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
อ่ะ
หลายคน
เจอกันเจอกัน
แอนนาอยาก
อ่ะแอนนา
อะไรคนจะชมแอนนาตลอดว่าแอนนาเก่งมากสู้มากอะไรอยากจะบอกอะไรกับตัวเองไหมในในภารกิจนี้ว่าเราแบบมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง
ภารกิจจักรวาล
<laughs> เก่งมากค่ะแอนนาใช่ก็ ไม่เสียแรงที่ไม่เคยยอมแพ้เลยค่ะ เก่งมากๆ แล้วก็คิดว่าเธอจะต้องโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จะมีเส้นทางใหม่ ๆ ให้เธอเสมอ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เธอทุก ๆ เส้นทางค่ะแอนนาค่ะแอนนา
แอนนา
สร้างแรงบันดาล
ค่ะ
มีอยาก
ใจกับ อ่ะกับคนอื่นนิดนึงเพราะว่าแฟนนางงามหลายคนชื่นชมเรื่องประเด็นนี้เนาะกับการสู้แบบไม่
ค่ะ
สู้ไม่ถอย
ถอยของเราอะไรเงี้ยอยากจะส่งพลังอะไรไปถึงคนดูแฟนนางงามเราไหมคะ
โอ้ก็ อยากจะส่งพลังไปให้ทุกคนเลยนะคะแอนนาเชื่อว่าทุกคนก็จะมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วก็กำลังสู้อยู่ในเรื่องราวของตัวเองค่ะ อยากจะบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย แอนนารู้ว่าการสู้เพื่อเส้นทางตัวเองมันเหนื่อยขนาดไหน แต่อย่าบอกว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ สู้ต่อไป แม้ว่าวันนี้แอนนาจะไม่ประสบความสำเร็จแต่แอนนารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เราล้มได้แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ข้างหน้าของแอนนาแอนนาได้เรียนรู้มากขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางอื่นมากขึ้น อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้บางคนพี่กระเทยบางคนก็อาจจะไม่ move on
พี่กระเทยเออพี่กระเทยไม่
อ๋อ
move on
แต่ว่าแอนนา move on
ขอบคุณทุกคน
จริง ๆประสบความสำเร็จนะ
แล้ว
เพราะอย่างน้อยทำให้ไทยแลนด์
ถึง
ใช
ถึงเราจะไม่ได้เป็น
่
เอ็ม ยู แต่เราเป็น เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ค่ะ แอนนาไทยแลนด์ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ